สัมผัสประสบการณ์ธรรมชาติที่ไม่เหมือนใคร และเพิ่มเติมความสะดวกสบายที่ไม่มีใครเหมือน และกลับมาพบกับบุ๋มอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับแบรนด์น้องใหม่ของเรานะคะเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ HOKA Camper Truck นะครับบอกเลยว่าว้าวแน่นอนนะครับ มีเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ในการจัดแคมปิ้งนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ในตัวรถบ้านคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เรียกได้ว่ารถบ้านหรือว่ารถแคมปิ้งก็ได้นะครับผมนี่เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ จะบอกว่าวัสดุของเขานะครับทำมาจากไฟเบอร์กลาสนะครับ ขึ้นรูปนะครับ และสามารถ เลือกสีออกแบบชิ้นงานได้ด้วยนะครับ โครงสร้างนะครับชุบเหล็กนะครับ ตัวนี้และในส่วนของผ้าใบของเขานะครับ กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานสำหรับทางเลือกใหม่นะครับ ที่ไม่อยากไปกางเต็นท์เองให้ยุ่งยากนะครับ เราก็จะมีระบบ ความสะดวกสบายเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เราไม่ต้องไปวุ่นวายกางเต็นท์เองเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมทั้งด้านในแล้วก็ภายนอกนะครับ ตัวรอบคันนะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาผ่านตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพูดทีละจุดเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับใส่ได้ทั้งรถกระบะแล้วก็ตัวรถกระบะตัวสี่ประตูแล้วก็ตัวแคปนะครับ แต่ถ้าสี่ประตูอาจจะยืดออกไปนิดนึงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะคะ เพราะว่าช่วงท้ายกระบะจะมันมันจะสั้นกว่าตัวนี้นิดนึงตัวนี้ใส่เสริมมาในรุ่นของตัวแคปนะครับสิ่งที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เราสามารถติดตรงนี้ยึดตรงนี้ได้เลยนะครับสี่จุดนะครับ เราไม่ต้องจัด ดัดแปลงตัวรถนะครับ เราสามารถยกไปใส่คันไหนก็ได้นะครับ ทั้งแคบทั้งสี่ประตูนะครับ แค่ยึดตัวตัวนี้นะครับสี่จุดเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ตรงนี้ทำมาจากกระจกนะครับ เป็นสีชาโคนะครับ เป็นกระจกทึบนะครับ สามารถไม่สามารถมองเข้าไปข้างด้านในได้นะครับ แต่ถ้าอยู่ด้านนอกเนี่ยสามารถมองมาได้ชมวิวได้อย่างชัดเจนนะครับ สวยงามมากๆส่วนด้านบนตรงนี้นะคะจะเป็นผ้าใบนะครับ จะมีสองแบบนะครับ เป็นเป็นลากออกมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นขึงผ้าใบมีขาตั้งลง หรือจะเป็นบานพับนะครับ จะตีปื๊บปื๊บอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เพิ่มความสะดวกสบายในรุ่นนี้เพิ่มเข้ามานะครับ สามารถตั้งแคมปิ้งได้ตรงนี้แล้วก็มีผ้าใบให้นะครับ สะดวกสบายมากๆ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ maintenance ไฟระบบไฟของตัวรถทั้งหมดนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังบ้างดีกว่านะครับ อันนี้เป็นตู้ maintenance ของระบบไฟของตัวรถทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สามารถพับเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็ใช้รีโมทนะครับ เปิดปิดนะครับ เราจะมีระบบโช้คทั้งหมดนะครับ เราไม่ต้องเหนื่อยในการกางเต็นท์หรือว่าทำอะไรต่างๆเลยนะครับ ใช้รีโมทอย่างเดียวนะครับ ทั้งเปิดขึ้นแล้วก็เปิดลงนะครับ ตัวนี้บันไดก็สามารถพับเก็บขึ้นไปได้ง่าย ๆนะครับ ผมส่วนด้านบนนะครับ เป็นโช้คเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใช้รีโมทกดทีเดียวนะครับ ก็จะเปิดขึ้นไปนะครับ และตรงนี้จะมีฉากม่านนะครับ กรองฝุ่นกรองยุงกันแมลงได้หมดนะครับ ตัวนี้ จะบอกว่าด้านในเปิดแอร์รอไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันดีกว่านะครับ ประตูเข้าออกง่ายๆนะครับ ไม่ต้องก้มไม่ต้องคลานเลยนะครับ ตัวนี้ เข้ามาในส่วนของด้านในนะครับ ด้านในอ่ะข้างบนจะเป็นเตียงนอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเตียงนอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าใบที่ฝนไม่เข้านะครับละอองไอน้ำอะไรก็ไม่เข้านะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแอร์นะครับ แล้วก็จะมีไฟเพดานนะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ตรงขอบด้านล่างทั้งหมดนะครับ และพื้นนะครับปูด้วยพื้นไม้ลามิเนตนะครับ สวยงามออกแบบได้สวยงามนะครับ ตรงนี้จะเป็นเสิร์ฟไมโครเวฟนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บอุปกรณ์นะครับ และด้านบนตรงนี้นะครับจะ โปรเจคเตอร์นะครับ ตรงนี้เวลาที่เราออกแคมปิ้งเราไม่อยากอยู่ด้านนอกแล้วเราอยากดูหนังฟังเพลงหรือดูภาพยนตร์อยู่ด้านในนะครับ เราก็ฉายจอขึ้นภาพสไลด์ตรงนี้ นอนชมวิวบ้านด้านนอกก็ได้ หรือว่าจะนอนดูโทรทัศน์จากด้านในก็ได้นะครับ ถือว่าตอบโจทย์มากๆ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ตรงนี้ สามารถปรับลงได้นะครับ อ่าปรับลงยังไงนะครับ มือหมุนตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆลงมานะครับ จะได้อีกหนึ่งที่นอนนะครับ ตรงนี้ พอหมุนลงมาให้เทียบกับตรงนี้เราก็ปูโซฟาด้านล่างนะครับ นอนเล่นได้นะครับ เด็กนอนได้นะครับ หรือมีน้องหมา อ่า นี่นะครับ พอเทียบกับตัวพื้นโซฟาแล้วนะครับ เราก็ปูแผ่นตรงนี้ แผ่นโซฟาที่เขามีมาให้นะครับ อ่า เริ่มแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูสดๆเลยนะครับ อ่า ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปูตัวนี้ ต่อต่อกันได้นะครับผมนี่ เป็นได้อีกหนึ่งที่นอนนะครับ ตรงนี้สำหรับเด็ก หรือสำหรับใครเลี้ยงน้องหมานะครับ ก็ตรงนี้ได้มีพื้นที่อีกหนึ่งพื้นที่นะครับผมตรงนี้ ถ้าตอนกลางวันหรือยังเป็นช่วงกินข้าวก็สามารถเอาขึ้นมา แล้วก็นั่งเป็นโซฟาก็ได้นะครับ หรือว่าด้านบนก็จะเป็นที่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายที่เขามีมาให้นะครับสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะครับ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมทั้งหมดเลยนะครับ ระบบทั้งหมด ส่วนด้านข้างจะมีผ้าใบให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปชี้ให้ดูว่าตรงไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันด้านของด้านขวาฝั่งนี้นะครับ ว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านล่างกันดีกว่าครับ ตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะครับสำหรับสายครอบครัวสายแคมปิ้งนะครับ เพิ่มเติมด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็น บันไดอลูมิเนียมแท้นะครับ แข็งแรงรับน้ำหนักได้จริงนะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านฝั่งนี้นะครับ เรามีสองแบบนะครับ จะเป็นห้องน้ำฝังในตัวคันรถ หรือว่าจะเป็นถุงน้ำลอยด้านนอกนะครับ อันนี้เราก็ทำฝักบัวมาให้นะครับ เป็นถุงน้ำลอยด้านนอกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของระบบน้ำทั้งหมดนะครับ จะอยู่ทางฝั่งด้านนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆ ในการออกทริปหรือสายแคมปิ้งนะครับห้ามพลาดเลยได้ทั้งแคปแล้วก็ สี่ ประตูด้วยนะครับ ติดต่อบุ๋มมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สาม ห้า เก้า แปด หก นะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่กำลังเป็นที่นิยมณตอนนี้แล้วนะครับกำลังมาแรงมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปดีๆคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ